ตามมาดูพี่น้อง มีก้อนหินบักใหญ่ อ้อมวัดมีแต่เขา เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งปากถ้ำนะครับ ปากถ้ำเป็นจั่งใด เกิดความสวยงามบ่ ก้อนหิน มีแต่ก้อนหินใหญ่ๆ ครับ ก้อนหินใหญ่ๆ พี่น้อง อ้อมวัดอยู่ เพราะว่าเป็นภูเขาอ้อมวัด ตามไปดูทางพี้อีก เป็นต้นไม้ ได้แล้ว เป็นจั่งใด ขึ้นมา <laughs> โอ้ 300 กว่าขั้นพี่น้อง โอ้ย จะสิฮอดปากถ้ำ สูงคัก มา ขึ้นมา โอ้ มีแต่ก้อนหินใหญ่ๆ นะ ส่ำขึ้นเขากระโดงล่ะครับ เขากระโดง พอกัน ไปเซาทางขึ้นเอา โอ้ สวยๆ นี่ตลาดโคกอีโดยครับ ตลาดโคกอีโดย ว่าแนวกินแนวอยากหลาย ของป่าของทะเล มีซุแนว ทุกอย่าง บรรยากาศดีครับ มีเขา มีหยัง ทำเลดีครับพี่น้อง ทำเลดี มีแนวกินแนวอยากหลาย มีซุแนว ปู
ปูนา 50 หมดแล้วหมดเลยนะจ๊ะ 50 สองถุง 90 บาทนะครับ
ปูนา
หอยก็ถุงละ 75
หอยเชอรี่
150 บาทครับ หอยรวมหอยถุง
แมงจีนูน หลายอย่าง นี่ล่ะโคกอีโดยพี่น้อง โคกอีโดยหลังจากมาจากสระแก้ว มาแต่ซอยงานศพเพิ่นเสร็จเลยก็เลยคันแวะโคกอีโดย เขียด มีซุแนวครับ บักบก ข่า บกก็มี ไข่มดแดงก็มี ผักหวานก็มี
3 ถุง 50 บาท
ส้มปลาจ่อม ได้ยัง ได้ยัง ได้จักอย่างแล้ว
ยังทันได้อยู่นี่
ผักอีหลอกเพิ่นน่ะ งามงาม คิดฮอดแม่ใหญ่หวานเด้อ ผักอีหลอก มักคัก
ยายจะซื้อ เจ้าไลฟ์สด เจ้าไลฟ์สด
ไลฟ์สดเยอะ เอาแม่ค้าคนงามๆ นำ
มันจ้า หอยนาเป็น
หอยนาบ้านเฮา นี่หอยโข่ง หอยโข่ง หอยนา
นี่
ไข่มดแดง อันน่ะเห็ดขม โอ้ เห็ดขมขาวสะอาดดีเนาะ
แต่ดอกสวย 100 จ้า เห็ดขม
เห็ดขมงามดี
หลายอยู่เด้
ต้มขาวดี
หลายอยู่ กิโลหนึ่ง
เห็ดกะเพาะก็มี มีแมงจีนูน
โลละบาท
<laughs>